โอ้ผมสวัสดีครับตอนนี้ผมมาเล่นในเกมนี้กันอีกแล้ว
ถึงเมื่อ 9 นาฬิกา 7 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โอ้ไม่ได้ผมเปิดตอนนี้เกือบได้โตโยต้าซูเปอร์ไปแล้ว
เสด็จออกณราช
โอ้ โอเคนิดเดียวเองแค่เลยนะถ้าผมกดดู
คณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ
ผมอาจจะได้แน่ๆ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 1/2567 ไทย CBS
เย่เราชอบเล่นอันนี้
มีคณะกรรมการและผู้บริหารมูลนิธิตลอดจนผู้บริหารและนักวิจัยไทยเข้าร่วมประชุมและ
เมื่อกี้ผมเปิดโตโยต้าซูเปอร์เกือบได้แล้วเจ้าเลยไปนิดเดียวเอง โอ้
on-site และออนไลน์
เสียดายจังโตโยต้าซูเปอร์เอ้ย
รวม 64 คน วาระการประชุมโครงการพิจารณาแผนการดำเนินงานปี 2566 และแผนการดำเนินงานปี
ผมมานี่เพราะมันสนุก
2567 ในโครงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริ
มันอาจจะรอนานหน่อยก็ได้ โอ้
ตลอดกว่า 20 ปีที่ผ่านมา
วิ่งในถนนเลย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เข้าถนนเอ้ยสองคนนี้ทำไมยังไม่มา สีกับวิน
ทรงเป็นบุคคลสำคัญ
โอ้ อันนี
ในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
้ อาจจะเป็นคนบ้าที่
และพัฒนาการลงทุน ระหว่างประเทศไทยและนานาประเทศทำให้เกิดโครงการตามพระราชดำริ
เอา โอเค เดี๋ยวละ อาจจะมีคนออกคนนึงเพราะมีรถที่เร็วกว่าเรา
ที่เป็นการร่วมมือระหว่างนักวิจัย ในสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยของไทย
เมื่อกี้เจอรูปร่างเหมือนโตโยต้าซูเปอร์เลยเอ้ยเหมือน
และต่างชาติที่ลงทุน
ตัวแต่ไม่ใช่ นี่ครับ ถ้าผมอยู่ฝั่งนี้ เอาใครครับ เอาแซงไปแล้วอะ เขาแซงผมมาแล้ว ตุ๊บ นี่ไง เขาไปซะด้วยเลย เอ้ย โอ้ยเขาแซงไปแล้ว ไม่ ทำไมยังไม่เสร็จเลย โอ้
ลงที่วิธีการเพาะและผล
ทีนี้เองเหรอเวลา
การศึกษาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกค้นพบที่จังหวัดเชียงใหม่
เอาผมได้ที่ 1 อ่ะ
ที่นำไปแจกเริ่มกำจัดแบคทีเรียได้งาม
ใช่เลย เอ็กซ์เตอร์เอ็กซ์เตอร์
นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่ค้นหาความเป็นไปชีวภาพ
ผมได้ที่ 1เฉยเพราะผมมันไอ้นี้มันสับ
อาทิการค้นหามวลของอนุภาคสารกันดอน
มันหลอกผมตลอดเลย
ด้านการพัฒนากำลังคน
เวลาที่ผมเล่นน่ะ
มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ
มันชอบหลอก เกมบางส่วนมันชอบหลอกผมเพราะ
มอบพระ ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ผมเล่นไปมันหยุด
ได้คัดเลือกเยาวชนไทยระดับมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัยไปร่วมค่ายฤดูร้อนที่เซิร์นในสวิตเซอร์แลนด์
เวลาให้เฉย แต่ละ
เดซี่ GSI ในเยอรมนี
โอ้โหโห
การคัดเลือกนักวิทยาศาสตร์ไทยไปร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลลอเรีย
ผม ไม่จะ โอเค มาแล้วที่ใหม่ผมอาจจะรอดได้
2023 ณเมืองลูดาวเยอรมนี และการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2024 ณมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์
พวกนี้เป็นรถทาโคท่าเก่าๆที่เริ่มมาหมด เฮ้
อีกทั้งมีการคัดเลือกนักศึกษาทุนพระราชทานไปศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยของจีน
พวกนี้เป็นโตโยต้าที่ เริ่มมาหมด ทาโคท่าโตโยต้านะ โอเค
รัสเซียไอร์แลนด์
ว้าว โตโยต้าซูปรา
และสิงคโปร์อีกด้วย
ว้าว มีรถที่แรงกว่าเราอาจจะมีก็ได้นะ โอ้ คันนี้มาที่เดิมเหรอ
พระราช
เนี่ยผมต้องรอดไปได้แยังไงคันนั้นไม่รอด โอ้ มีคนไปชนลูกเลยเหรอ นี่แน่ พี่ผมแซง พุ่งแซงเขาแต่ โอ้ ผมพุ่งแซงเขา มีคนแซงไปแล้ว โอ้ย ผมออก เอาโตโยต้าซูเปอร์ที่ 1 แล้วเหรอ โอเค ไปแล้ว ว้าว อุ้ย เฉียดเขาเลย ไม่จะเฉียดแล้ว เอา คือว่าเขาจะเฉียด โอ้ย ผมชน ไม่ ผมบล็อก โอ้ย แหม ผมต้องบักใหม่ ไม่ โอ้ย โอ้ โอ้ ผมดิฟได้ แหม แหม ผมแซงคนนั้นไปเฉยเลย ผมอยู่ที่ 4 โอ้ย เบรก เบรกไม่ทันกระทันหัน แหม แหม อุ้ย นี่แหละ ตุ้ม มา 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 อุ้ย มา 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 ตุ้ม มา มา ผมขับยาวไปหลายไมล์เลย ว่ามีโตโยต้าคนนี่ไง เห็นแล้ว สองคันนี้ไม่ไปสักทีเลย สำคัญกว่าที่ผมคิดด้วยนะคือเขาชนไปแล้วเขาก็หยุดเลย 11% แล้วผมจะเล่นยังไงผมต้องขอลาออกก่อนนะ ขอบคุณครับ